ผลิตออกมาเพื่อเป็นที่ระลึกจำหน่ายทั่วไปนะคะ จึงไม่มีราคาเหมือนเมื่อก่อน อันนี้แล้วไปคืนกรมไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะไม่มีชนิดราคา ไม่มีราคา ไม่มีคำว่าให้แลกคืนนะคะ อันนี้จะเป็นปีอะไรเนี่ย วันเด็กเขาจะมีผลิตทุกปี มีเว้นอยู่ปีหนึ่งป้านาจำไม่ได้แล้วว่าปีไหนที่ไม่มีการผลิตนะคะ มีเว้น 11 มกราปี 2568 อันนี้ปีสุดท้ายค่ะ ปี 68 เขาจะเป็นกำหนดวันเด็กคือวันเสาร์ที่ 2 ของปีอะเนาะ เดือนมกรานะคะ เสาร์ที่ 1 ก็ไม่ใช่ ต้องเป็นเสาร์ที่ 2 จะเป็นวันเด็กนะคะ อันนี้ปี อันนี้ก็มา พ.ศ. ต่อมาก็อันนี้ พ.ศ. 62 อันนี้เขาเก็บไว้แล้วเขาเอามาขายให้ป้านา อันนี้ 64 โอ้ มีหลายปีเลยนะคะ 64 64 65 ไม่แน่ใจว่าครบทุกปีไหม ไม่แน่นะ โลหะ บอกโลหะกันค่ะ ที่ผลิตเหรียญวันเด็กนะคะ ดูเหรียญที่ได้มาวันนี้บ้าง จะเป็นเหรียญ พ.ศ. เนี่ย 2541 เหรียญ พ.ศ. ที่ป้านาถรับซื้อนะคะ ก็จะมี 31 41 42 43 34 ราคารับซื้อป้านาถบอกไว้ชัดเจนนะคะ 2541 รับซื้อเหรียญละ 50 บาท 2542 20 บาท 2534 20 บาท 2531 500 ถึง 1,000 บาทนะคะ เหรียญสตางค์ทอนเนี่ยค่ะ ดูเพียง พ.ศ. เท่านั้นนะคะ สตางค์ทอนดูเพียง พ.ศ. 2531 500 ถึง 1,000 2541 50 บาท 2542 20 บาท 2534 20 บาท จริงๆ แล้ว 2531 กับ 41 เนี่ย ขายร้านไหนก็ได้นะคะ ใครก็รับค่ะ รับทุกร้านจริงๆ ไม่จำเป็นต้องขายร้านป้านาถคนเดียวนะคะ ใครร้านไหนที่ให้ราคาสูงกว่าขายร้านนั้นเลยค่ะ ร้านใครถามเช็คหลายๆ ร้านนะคะ ก่อนที่จะขาย ร้านไหนให้ราคาสูงขายร้านนั้นนะคะ ท่านจะได้มีราคา ท่านจะได้ราคาค่ะ ท่านจะได้เงินเยอะนะคะ ถ้าขายร้านป้านาถก็ได้เพียง 50 บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญ 10 บาท พ.ศ. 2531 ดูเพียง พ.ศ. เท่านั้นค่ะ ก่อนใช้ไปอย่าลืมดูเพียง พ.ศ. ส่งขายได้ค่ะ 500 ถึง 1,000 บาท 10 บาทสตางค์ทอนดูเพียง พ.ศ. เท่านั้น 2541 ส่งขายได้เลยค่ะ 50 บาท 10 บาทรับตังค์ทอนมาดูเพียง พ.ศ. เท่านั้นค่ะ 2542 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาท 10 บาทสตางค์ทอน 2534 รับซื้อเหรียญละ 20 บาทจ้า 10 บาทสตางค์ทอนก่อนใช้ไปดูเพียง พ.ศ. เท่านั้น 2543 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท รับสตางค์ทอนมาก่อนใช้ไปพลิกดูเพียง พ.ศ. เท่านั้นค่ะ เจอ 2553 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท เหรียญ 2 ยูโรค่ะ รับซื้อเหรียญละ 40 บาท เหรียญ 20 บาทที่ระลึกวาระ 3 รอบ รับซื้อเหรียญละ 400 บาท